สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะรายงานผลการแข่งขัน badminton ชิงแชมป์เอเชีย รายการ asiachampionship 2025 แข่งขันกันระหว่างวันที่ 8-13 เมษายน 2568 ที่เมืองนิงโบประเทศจีน รอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ 8 คนสุดท้าย ในรอบนี้มีนัก badminton ไทยผ่านเข้ารอบได้ 2 รายการคือในประเภทชายเดี่ยว และประเภทหญิงเดี่ยว เริ่มจากประเภทหญิงเดี่ยว เมซ้าย ศุภนิดาเกตุทอง มือวางอันดับที่ 9 ของโลก พบกับหานเยี่ย มือวางอันดับที่ 3 ของโลกจากจีน ผลการแข่งขัน เมศุภนิดาแพ้ 0-2 เกม ด้วยสกอร์ 13-21 9-21 ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสาร มือวางอันดับที่ 5 ของโลก พบกับเคนตะ นิชิโมโตะ มือวางอันดับที่ 12 ของโลกจากญี่ปุ่น ผลการแข่งขัน วิวกุลวุฒิชนะ 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 21-12 13-21 และ 23-21 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ